Liminal Land สวนสนุกสุดสยอง เป็นสถานที่ที่มีรายงานว่าผู้คนจำนวนมากหายสาบสูญไป และก็เสียชีวิต บางราย หน้าบิดเบี้ยว ผิดรูป บางคนก็มีความสนุกสนาน สนุกสนานจนมากเกินไป เลยทำให้หน้าตาเปลี่ยนไป สถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และอะไรทำให้มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดนี้ขึ้น ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสยองซะไม่มี Liminal Land เปิดให้บริการในช่วงต้นฤดูหนาวปี 1975 โดยชารอนคอร์ปอเรชั่นซึ่งมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นเป็นสวนสนุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา มุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขอบเขตของการมอบความสนุกของความบันเทิงที่ชวนดื่มด่ำจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่า Liminal Land รวบรวมผู้ชมจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วยังไง เนื่องจากเมืองเลควิลเคยมีประชากรค่อนข้างน้อย ยอดตั๋วพุ่งกระฉูดตั้งแต่วันแรกที่เปิด ซึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับครอบครัวขนาดใหญ่ ที่บินมาจากทั่วทุกมุมโลก มาเพื่อสัมผัสวิสัยทัศน์ และเครื่องเล่นต่างๆของ Liminal Land จากจุดเริ่มต้น Liminal Land ยึดมั่นกับภารกิจหนึ่งเสมอ นั่นคือการโค่นบัลลังก์ดิสนีย์แลนด์ เขาอยากจะอยู่เหนือดิสนีย์แลนด์ให้ได้ และสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้แสวงหาความตื่นเต้น ทุกเพศ ทุกวัย มีของเล่นแปลกๆอยู่มากมาย เช่น ที่รองแก้วกระตุ้นอารมณ์ สวนน้ำที่มีหลายชั้นมาก และชานเมืองใต้ดินขนาดใหญ่ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ได้รับการทดสอบในขณะที่สวนสนุกเปิดทำการ และจนถึงทุกวันนี้ก็มีการโต้เถียงกันอย่างมากมายว่าชารอนบรรลุเป้าหมายที่จะครอบงำอุตสาหกรรมสวนสนุกจริงหรือไม่ มีข่าวลือว่าทางดิสนีย์เองมีคนเข้าไปเยี่ยมชมค่อนข้างน้อยในตลอดช่วงปี 1980 แต่ไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหน สวนสนุกแห่งไหน ผลกระทบการมีอยู่ของ Liminal Land นั้น มันก็ชัดเจนเสมอ น่าแปลกที่มันมีข่าวน้อยมาก เล็ดลอดออกมาจากเลควิลในช่วงที่ Liminal Land เปิดทำการอยู่ ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ในสวนสนุกนั้น จะคอยเช็คคอยตรวจสอบเครื่องเล่น จนไม่ได้สนใจผู้ที่เข้ามาใช้บริการ ไม่คำนึงถึงอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีการสอบสวน ไม่เคยมีการตรวจสอบอย่างน่าเชื่อถือแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งที่ Liminal Land ขนานนามว่าเป็นเหตุการณ์ผิดปกติ นั้นถูกปิดไว้เป็นเวลา1วันหลังจากการเกิดเหตุ และเปิดขึ้นใหม่หลังจากนั้นโดยไม่มีใครพูดอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นเลยแม้แต่คำเดียว เป็นเวลา 14 ปีที่ Liminal Land แห่งนี้ดำเนินการในลักษณะที่แปลกประหลาด ผู้คนหายสาบสูญ เครื่องเล่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ และเจ้าหน้าที่ของสวนสนุกมักไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้ แต่ความนิยมของ Liminal Land นั้นก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างขัดแย้งกัน และแล้วจุดจบก็มาถึงในวันที่ 20 พฤษภาคม 1989 มันเป็นวันแห่งการชำระบัญชีของ Liminal Land แห่งนี้ ในคืนนั้นสวนสนุกถูกปิดอย่างรวดเร็ว และไม่มีกำหนดการการเปิดแต่อย่างใด โดยไม่มีเหตุผลที่แน่ชัด มีข่าวลือว่าซากศพของผู้ที่อยู่ในคืนแห่งโชคชะตานั้น ยังคงอยู่ในสวนสนุกที่พวกเขาไปเล่นเป็นแห่งสุดท้าย แม้ว่าจะไม่มีใครรู้แน่ชัดก็ตาม แต่พวกอนุรักษ์สวนสนุกต่างพยายามที่จะรักษาจิตวิญญาณของ Liminal Land นี้ไว้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ จนในที่สุด Liminal Land ก็ต้องปิดตัวลง จากเทปการตรวจสอบพบว่ามีคนที่เข้าไปเล่นเครื่องเล่น แล้วรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปราวกับไม่ใช่คนเดิม และต่อมาก็เสียชีวิตในที่สุด ยังมีอีกหลายๆคนที่หายสาบสูญไปหลังจากก้าวขาเข้าไปในสวนสนุกแห่งนี้ มีหลายๆคนพยายามค้นหาสิ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น บางคนก็สันนิษฐานว่ามันเกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่า หรืออาจจะมีสารเคมีบางอย่าง ที่ทำให้ผู้ที่มาเล่นเครื่องเล่นนั้นมีความสนุกสนานมากจนเกินไป บางก็ว่ามันเป็นสถานที่พิศวงที่ใหญ่มาก และบางคนก็ว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ และยังโยงไปถึงมอลล็อก เทพเจ้าแห่งการบูชายัญ เป็นการสังเวยที่น่ากลัว โดยเหล่าสาวกเชื่อว่าการบูชายัญเด็กๆทั้งเป็นนั้น มันจะทำให้วิญญาณพวกเขาขึ้นไปสู่ยังสวงสวรรค์ แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ Liminal Land ได้ปิดตัวลง ก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหลายทศวรรษแล้ว และอาจจะไม่มีเลยอีกต่อไป ก็เป็นได้ และอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พนักงานเพิกเฉยต่อผู้ที่มาเล่นเครื่องเล่น อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้พนักงานไม่สนใจมัวแต่ดูกับเครื่องเล่น เรามีเทปบันทึกภาพการฝึกงานของพนักงานใน Liminal Land Liminal Land Home Video ยินดีต้อนรับสู่ Liminal Land คอร์สที่ 6 เลย5คอร์สแรกหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคกลับมา react เหมือนเดิมแล้วนะครับอ่าฮะก็ยินดีด้วยนะครับที่มาร่วมทำงานด้วยกันหวังว่าจะมีความสุขอะไรประมาณนี้โอเคและนี่เป็นเทปนะครับที่จะสอนให้คุณ จับได้ว่า ลูกค้าคนไหนไม่พอใจ ตัวอย่าง อันนี้ไม่พอใจใช่ไหม This is the person คนนี้แหละ ไม่พอใจเหรอ เขาตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า อ่ะ ลองดู
Look at the photo.
ดูภาพนี้ โอเค ไอ้นี่ชัวร์ ชัดเจน This is the person.
Look at the photo.
ก็มีน้องอยู่คนเดียวอะ แล้วจะให้บอกว่าใครอีก ก็มีน้องอยู่คนเดียว โอเค
Look at the photo.
โอ้ my อันนี้ว่าผมว่าคุณยายเขามีความสุขนะ น่าจะนะ ถ้ามันไปวงที่อื่นนี่แย่เลยนะ โอเค ต้องวงคุณยายอยู่แล้วล่ะ ผมว่ามัน
Look at the photo.
ไม่ dissatisfy นะตะกี้น่าจะ satisfy มากกว่า โอ้โห ใช่เหรอ ใช่คนนี้เหรอ ไม่ใช่มั้ง ผมว่าหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนอะ จริง
Look at the photo.
มันก็ยิ้มหมดเลยอะ The park is อะไรอะ อ่านไม่ทัน The park is AL โอเค This is the person เริ่มร้อนละ มีอะไรอีก อย่าจำนะ เออ Liminal Land ผมว่าไม่มีปัญหาตั้งแต่ผู้บริหารลงมาแล้วนะครับ ถ้าทำเทปสอนพนักงานแบบนี้เนี่ย โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่part หน้าบาย สวัสดีครับ เจ